กดยัง <laughs> กดก็บอกเลยไม่ต้องกระพริบตาเลยรู้ได้ไงว่ากด
พูดได้เลย มามาเอาจริงๆแล้ว
มาครับ
สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ค่ะ
อ่า
ท่านลูกค้าคะ เล่มที่หนึ่งค่ะเล่มที่หนึ่ง
วันนี้มีนำเสนออยู่สามเล่มนะครับ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
วัสดุเป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ
เดี๋ยวฉันซูมเข้าไปใกล้ๆกัน
วัสดุเป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ด้ามไม้มะลิดนะครับ ฝักไม้มะลิด คอเป็นทองเหลืองกับเขากวาง อ่าปิดท้ายด้วยเขาควายนะครับ สูงยัง
จ้ะ
นี่นะแน่น
ถอยก่อน
ไม่หล่น
ค่ะขย่าอ่ะ
เขย่าเขย่าเขย่า
อย่าขายหน้าครั้งนี้ตกมาโบ๊ะ
<laughs> ไม่หล่นไม่หล่นแหม
ตกมาโปะ
นี่นะครับ
ค่ะ งานเงานะคะ
อ่าก็ทิ้งผิวนิดนึงเป็นงานแบบ
ไหน
อ่า เขาเรียกว่างานอะไรอะไร
เออสวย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 
อะไร อะไรนะพูดพูดกับเขาไม่ถูก
อ่ะ พูดไม่ออกก็ไม่ต้องพูดนะ
<laughs> พูดกับเขาไม่ถูก
เป็นนึกออกใน ฝัน
art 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 นี่ก่อน art art หน่อย
ว่าไป
ครับผมเป็นเป็นลักษณะของมีดแล่ป่าตอยเนี่ยนะครับ ไอ้พวกที่ชอบตกปลาแน่นอนนะฮะแบบนี้ต้องเก็บไว้แล้วครับ เก็บไว้เก็บไว้ไม่ต้องใช้นะฮะ
จะซื้อไปทำไมอะคะ แหม
<laughs> เก็บไว้ใช
เป็นมีดพกใส่ในก้ระเป๋าก็ได้
มีดพกนะครับที่ผม
ปอกผลไม้ไฮโซ
ครับ
นะคะ
ปิดท้ายด้วยเขาควายแบบ art art หน่อยครับผมจะทิ้งแบบผิว
เออสวยค่ะ
อ่าทิ้งผิวแบบผิวเขาควาย
ค่ะ นะคะแล้วก็นิ่ง
ครับ
ทำภาพนิ่งก่อนนะคะ
ใบใบใบมีด เอาเอาเอาอย่าง <laughs> ลืมไปแล้ว
อ้าว
ใบมีดยาวอยู่ที่ สี่จุดหก นิ้วนะครับ ใบยาวนะครับใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งนิ้ว ไม่ไม่ถึงอ่ะตอนแรกก็ทำนิ้วนะทำไปทำมามันเหลือไม่ถึงนิ้วขาดไปหุ่นหนึ่งขาดไปมิลนึง
อยู่ มันหายระหว่างทาง
เหลือเหลือเก้า <laughs> ไม่ถึงหนึ่งนิ้วเหลือเหลือเก้ามิลเอ้ยเหลือเก้าเซน อ่าด้ามยาวอยู่ที่สี่ สี่จุดแปดนะครับ อ่าด้ามยาวที่ สี่จุดแปด นิ้วสันหนาที่สี่มิลนะครับ สันหนาที่สี่มิล อันนี้เป็นงาน
ของจริงสวยกว่าในรูปนะคะ
เนียน เนียนกิ๊บนะฮะทั้งฝักทั้งใบ
เนี่ยเนี่ย
นะครับ
ใน อ่ะในรูปเนี่ยช่างอรัญกับดิฉันยุกยิกยุกยิกนะคะ เอา
เอานิ่งๆละนิ่งละนิ่งละ
ชักเลย อ่ะดิฉันไม่นิ่งแทนนะเนี่ย
อ่า
อ่ะ อ่ะ
โอเคนะครับ
ใส่เลย
ราคานะครับเล่มนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
โอ้ราคาก็ดีค่ะไม่แพง
สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับรวมส่งนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ขยับอีกละ
ไม่หล่นโอ้โหท้าได้เลยเนี่ยไม่หล่น
แต่จะหลุดมือช่างอรัญนี่แหละ
สองพันแต่จะหลุดมือ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ
ค่ะเล่มที่หนึ่งผ่านไป
เล่มที่หนึ่งเล่มที่สอง
สวยมากนะคะสวยมากสวยมาก
เล่มที่สองนะครับอ่า เป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เช่นเดียวกันนะครับ
เอ๊ะวันนี้เล่นแต่ของดำนะคะเนี่ย
เอ็น หกเก้าห้า ด้ามเขาควาย
ค่ะ
ด้ามเขาควายฝักไม้มะลิเหมือนกันนะครับ
ดูดูดูวิธีแกะนะคะ
นี่นี่เอาวิธีออก
เอาใหม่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 
ดึงไม่ออกนะฮะนี่ครับเวลาออกให้กด
ทำไง
กดนี่กดนิดเดียว
อ่าค่ะ
นี่ฮะออกเบาๆ
ถึงถึงจะนิ้วมือไม่อักกรี้เหมือนช่างอรัญก็กดออกนะคะอ่าค่ะ
นี่ฮะ กดนิดเดียวครับ
ค่ะ
ใบมีดยาวอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะครับใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนาที่ ห้า มิลครับด้ามยาวอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้ว เฮ้ยด้ามยาวที่ สี่ นิ้ว แหมไม่ผิดเนาะ <laughs> ด้ามยาวที่ สี่ นิ้วนะครับ สำหรับเล่มนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
นิ่งไว้ก่อนนะคะ อ่ะแต่ว่านิ่งก็นิ่งไปก็พูดไปด้วยสิคะ
สองพันเก้า ก็บอกนิ่งไงนิ่งก็เงียบเลย สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
วันนี้สงสัยไม่ได้กินยา
มัน <laughs> มีดมันเล่มเล็กมันก็ทำยากยิ่งเล็กยิ่งยากนะครับเห็นเห็นอย่างนี้งานยิ่งเล็กยิ่งยาก
พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง อืม อ่ะนิ่งไว้ก่อนค่ะนิ่งไว้ก่อนค่ะ
นะ อ่านิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
อ่าอ่า
สองพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ
ค่ะ เสียบค่ะเสียบค่ะ
เสียบเสียบพุงแม่ค้าแทนนะเดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่ค่ะ คำแมวทันทีเลยดิฉันกลัว
นี่นะครับ
ค่ะ
มาเล่มต่อไป เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นด้ามไม้ ชิงชันลาวนะครับ อันนี้เป็นชิงชันลาวนะครับ ใบมีดยาวที่ ห้านิ้ว
ค่ะ
ครับใบยาวที่ห้านิ้วใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ
อ่านิ่งไว้ก่อนค่ะ
ใบกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วด้ามยาวที่ สี่จุดแปด นิ้วนะครับสันหนาที่ สี่ มิล อันนี้แร่ปาดซอยนะฮะ
เล่มนี้สวยมากนะคะ
สบายสบายสวย
ดิฉันชอบด้ามอ่ะ
ด้ามเป็นไม้ชิงชัน
ลายจัดมากเลยค่ะเนี่ย
ไม้ชิงชันลาวนะครับ
อ้าว
ไม่ใช่ไทยนะไม่ใช่ของไทยของลาว
ข้ามไปเมื่อไหร่ล่ะคะเนี่ย
ฮะพอ
ข้ามไปเมื่อไหร่ล่ะคะ
พอดีว่าไปติดอะไรนะนะไปเที่ยวเมืองลาวมา
อ่าเห็นน้ำท่วมภาคใต้เลยหนีไปลาวเลย
หนีหนีน้ำท่วม
ต้องส่งกำลังใจให้นะคะ
นะครับ
โอ้โหน่าสงสารมาก
อ่าอ๋อ
ๆราคาราคา
เล่มนี้เล่มนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะมีที่อะไรนะร้อยเข็มขัดด้วยนะครับเล่มนี้
ค่ะ
นะเป็นฝักถ้าฝักแบบชนิดนี้จะมีที่ร้อยเข็มขัด นี่
ถ้าไม่ชอบที่ร้อยล่ะคะทำยังไง
ถ้าไม่ใช้ร้อยก็ถอดออกครับโยนทิ้งได้เลย
โอ้ค่ะ เป็นคำตอบที่ง่ายที่สุดในโลกเลยนะคะ
นะฮะ
หมดยังคะเนี่ย
มีสามเล่มครับวันนี้
อ่าค่ะ
ท่านไหนสนท่านใดสนใจนะท่านใดสนใจเล่มไหนก็ทักเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาก่อนก็ได้มาสอบถามกันนะครับว่าสนใจเล่มไหนหรือว่าไม่ได้สนใจเล่มไหนสนใจที่ว่าจะสั่งก็ โทรเข้ามาสั่ง ออเดอร์ไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้จริงๆแล้ว
พูดยังไงเนี่ยต้องพูดอย่างนี้สิพูดพูดใหม่สิ
ว่า
ถ้าท่านไหนสนใจโทรเข้ามา
โทรเข้ามา
หรือ add ไลน์ใช่ไหมคะ
หรือ add ไลน์
อ่า แต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบสามเล่มนี้แต่ไปชอบเล่มอื่น
ก็ ชอบเล่มอื่น
ก็โทรเข้ามาคุยกันสอบถามรายละเอียดเล่มอื่นได้
ไหม ก็ก็สั่งได้ไงก็สั่งได้ที่ไม่มีก็สั่งได้
อ่า หรือหรือเล่มไปเห็นช่างของเล่มอื่นสวยของช่างอรัญ
ก็ไปสั่ง
ให้ช่างอรัญฮะ
ก็ก็ก็สั่งของเขามาแล้วมาให้ให้ช่าง
<laughs> เออไม่จบสักทีละ
มั่ว มั่วหมดเลย
<laughs> อ่ะมามา
เอาครับก็อย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมขึ้นเบอร์โทรให้ โทรมาก่อนแน่นอนที่สุดนะครับครับผมกราบสวัสดีครับ